วีรกรรมสุดบ๊องของสายลับจากหนัง เปิดมาเรื่องแรก คุณดูนะฮะ จะได้จูบอยู่แล้ว ดันไปกดปุ่มผิดทำให้เบาะเด้งตัว โอ้ อดเลย แล้ววีรกรรมของเขาก็มีตั้งแต่แม็กหลุด กระบอกปืนหลุด มุดขึ้นมาจากห้องส้วม แล้วก็ยิงปืนออกมาเป็นขี้นะฮะ เรื่องต่อไปอ้วกใส่ศพ และเผลอทำมีดตกใส่ศพ และเธอก็สลบไปเลยสิครับ วีรกรรมต่อไปออกตัวรถมาดีๆ ล้มซะงั้นนะฮะ และเมื่อเธอขับรถได้แล้ว เธอก็ขับพุ่งตุ๊ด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 แหละลงปูนซีเมนต์ซะเลย เรื่องต่อไป คุณจะได้เห็นเดอะร็อกเลสาวจนชนประตู เดอะร็อกโดนจูบปาก มาดูการกระโดดโหนเชือกของเขากันฮะ โอ้คำนวณผิดไปนิดเดียวเอง และเขาก็ยืนให้รถเข็นเหยียบตีน
อ้าว
ไม่เห็นคนหรือไง ดูดลูกดอกเข้าคอตัวเอง
ไม่ต้องยืนให้สูง ไม่ต้องยืนให้เด่น ขอแค่ยืนให้เป็น แล้วไม่ล้มก็พอ